สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว สัปดาห์นี้ค่ะครูจอยสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ เด็กๆลองบอกครูจอยหน่อยสิคะ เรื่องปลอดอะไรคะ ปลอดภัยไว้ก่อน เย้ แล้ววันนี้ค่ะครูจอยจะสอนเด็กๆความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่อง นี่เลย การป้องกันอันตรายจากดูสีแดงสีแดง สีแดงจะเป็นในเรื่องของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้ ต่อมาสีเขียวค่ะ รูปสีเขียวตรงที่ครูจอยเป็นลูกศรแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะ ไฟ การป้องกันอันตรายจากไฟจะเป็นยังไงนะ ต่อมาสีม่วงตรงนี้ที่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดิน ข้ามถนน การป้องกันอันตรายบนท้องถนน สุดท้ายค่ะว้ายคนตกลงไปในน้ำแสดงว่าเป็นการป้องกันอันตรายเกี่ยวกับอะไรคะ ทางน้ำ เอาละวันนี้ครูจอยจะสอนเด็กๆหนึ่งเรื่องด้วยกันค่ะ คือเรื่องการป้องกันอันตรายจากอะไรนะที่เราใส่หน้ากากจากอะไรคะ เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เฮ้ยน่ากลัวมากๆเลย เชื้อนี้ทำให้เด็กๆเนี่ย ไม่ได้มาโรงเรียนใช่ไหมคะทำให้ครูจอยต้องไม่ได้เจอเด็กๆ เด็กๆไม่ได้เจอครูจอย เราต้องสอนออนไลน์กันแบบนี้ถูกต้องไหมคะอ่ะก่อนที่จะเราไปเรียนกันครูจอยมี นิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องด้วยกันค่ะ นิทานมีชื่อเรื่องว่าอะไรนะ ยังไม่บอกดีกว่า เด็กๆอยากชมนิทานหรือยังคะ ถ้าอยากชมอยากฟังนิทานแล้ว อยากฟังนิทานหรือยังนะอ่ะถ้าอยากฟังนิทานแล้ว ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เย้ไปฟังนิทานกันเลย
มารู้จักวิธีป้องกันโรคโควิด-19 กันดีกว่า ใส่แว่นนี้นะ แล้วเราไปรู้จักโควิดกัน ดูผู้หญิงคนนั้นสิคะ ไวรัสโคโรนาเกาะเต็มมือเลย เขากำลังจะออกจากรถไฟนี่ เอ๊ะจับรางด้วย คนสัปดาห์ต่อแล้วใช้มือตบหน้าแบบนี้ไวรัสเกาะเต็มหน้าเลย พี่คนนั้นเขาไอโดยไม่ปิดปาก โชคดีนะที่เด็กที่อยู่ใกล้ใส่หน้ากากป้องกัน วิธีป้องกันไวรัสเข้าสู่ร่างกายและป้องกันไม่ให้เราแพร่เชื้อ การสวมหน้ากาก มาดูกันดีกว่าว่าหน้ากากมีแบบไหนบ้าง หน้ากากอนามัยแพทย์ หน้ากากคาร์บอน หน้ากากอนามัย95หน้ากากผ้า มาดูวิธีอื่น ช่วยให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนากันดีกว่า หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีคนจำนวนมากสวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ กินอาหารปรุงสุกใหม่ อย่าใช้ช้อนกลาง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียง แค่นี้เราก็ปลอดภัยจากโควิด -19 แล้ว การชีวิตผู้จิ๋วกับโรคโควิด -19 ผู้เขียนใจดีที่ถ่ายทอดเรื่องยากๆด้วยนิทานแสนสนุก อ่านเรื่องราวของผู้จิ๋วกับโรค
เย้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานแสนสนุกเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันอันตรายจากเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 กันนั่นเองอ่ะจากนิทานผู้จิ๋ว กับโรคโควิด -19 เขา สอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะ การไปในที่สาธารณะใช่ไหมมีหนึ่งคนเป็นไงคะจามใช่ไหมไม่ได้ใส่หน้ากากพอจามเอามือปิดปากแล้วในมือเป็นยังไงคะเต็มไปด้วยเชื้อโรคแล้วมือของเขาก็ไปจับไปป้าย แล้วมีคนที่อยู่เดินตามมาก็ไปจับเชื้อโรคก็เข้าปาก เข้าหน้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยเวลาเด็กๆออกไปข้างนอก นอกบ้านหรือไปที่ไหนก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญมือของเราเป็นยังไงคะ มือของเราต้องไม่อะไรคะลูก ไม่ไปจับกับสิ่งต่างๆหรือว่า ถ้าเราจับ เราต้องเป็นยังไงคะ เราต้องล้างมือให้สะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์แบบนี้อ่ะกดล้างมือแบบนี้ให้สะอาดเลยอย่ากดนิดเดียวกดให้ล้างให้ทั่วมือรอให้แห้งตกลงไหมคะอ่ะเอาละนอกจากการล้างมือแล้วเขายังบอกเด็กๆอีกว่า เราต้องสวมใส่อะไรคะ สวมใส่อะไรนะ นี่ของครูจอยก็มีนี่เลยของครูจอยก็มีแบบนี้เขาเรียกว่า อะไรลูก เรียกว่าหน้ากากอนามัยเรียกว่าหน้ากากอนามัยหน้ากากอนามัยเนี่ยมีหลายแบบเลยดูนะภาพที่หนึ่ง ตรงที่ครูจอย วงกลมให้เด็กๆสีชมพู หน้ากากอันที่หนึ่งเรียกว่าหน้ากากทางการแพทย์นี่เหมือนของครูจอยเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะหน้ากากทางการแพทย์ อันที่สองสีแดงที่ครูจอยวงกลมเขาเรียกว่าหน้ากากอนามัย N95 อาจจะเป็นเหล็กที่ครอบแบบนี้เป็นวงกลมแบบนี้เห็นไหมคะอ่ะสำหรับแพทย์เหมือนกันแพทย์ที่เขาใช้ในโรงพยาบาลที่มีผู้ป่วยเยอะหรือว่าเด็กๆจะใช้ได้แต่อาจจะหายใจไม่ค่อยคล่องต่อมาเลยด้านล่างนะคะสีส้มที่ครูจอยวงกลมอ่ะ เขาเรียกว่าหน้ากากคาร์บอนหน้ากากคาร์บอนก็มีหลายชั้นเหมือนกับ ที่ครูจอยของครูจอยเลยเห็นไหมคะอ่ะครูจอยจะลองตัดดูซิว่าหน้ากากเนี่ยด้านในเนี่ยมันเป็นยังไงถึงเรียกว่าหน้ากากทางการแพทย์หน้ากากคาร์บอนดูนะ เดี๋ยวครูจอยจะทดลองให้เด็กๆดูว่าในหน้ากากทางการแพทย์ของครูจอยเนี่ย ทำไมถึงป้องกันเชื้อไวรัสป้องกันละอองฝอยน้ำลายจากคนอื่นได้เพราะอะไรนะแต่ก่อนที่ครูจอยจะตัดให้เด็กๆดูเด็กๆดูอันสุดท้ายก่อน อ่ะภาพสุดท้ายเขาเรียกว่าหน้ากากอะไรคะสีน้ำเงินที่ครูจอยวงกลม หน้ากากผ้า หน้ากากผ้าก็ป้องกันได้เหมือนกันแต่อาจจะ ไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพมากเท่าไหร่เพราะปัจจุบันนี้เชื้อไวรัสเนี่ยน่ากลัวมากเขาถึงให้เราเนี่ย สวมหน้ากากอนามัย2ชิ้นชิ้นที่1คือหน้ากากทางการแพทย์ ชิ้นที่2ที่อยู่ด้านบนคือหน้ากากผ้า ดูนะ ทำไมหน้ากากของเราเนี่ยของครูจอยเนี่ยจึงป้องกันเชื้อไวรัสโควิดได้ ดูด้านในมันมีอะไรดูนะคะครูจอยจะตัดดู อึ๊บ อ่ะดู หน้ากากของเราเนี่ยประกอบไปด้วยชิ้นที่หนึ่งเห็นไหมคะ ชั้นที่สองและชั้นที่สามเด็กๆเห็นไหม นี่ เราจะให้เด็กๆดู อ่ะนี่ ชิ้นที่หนึ่งคืออยู่ด้านนอกเห็นสีเขียวไหมคะ อยู่ด้านนอกสีเขียวชั้นนี้เนี่ย จะเป็นที่กรองละอองฝอยเวลาคนพูดกับเรา ตรงกลางอ่ะตรงกลางนะ ตรงกลางนี่เป็นแผ่นกรองอู้หนามากเลยของครูจอยหนามาก เห็นไหมลูกของครูจอยหนามากเลยนี่เป็นแผ่นกรองที่อยู่ตรงกลาง ต่อมาอันสุดท้ายเห็นไหมอันสุดท้ายที่เป็นสีขาว ก็อยู่ที่หน้าเราเหมือนกันเวลา เราซื้อหน้ากากอนามัยเด็กๆลองสังเกตดูนะว่าปัจจุบันเนี่ยหน้ากากอนามัยเนี่ยขายถูกมากเด็กๆลองดูนะลูกนะบอกคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะเวลาเด็กๆเลือกดูให้ซื้อหน้ากากที่มีแผ่นกรองอย่างน้อย กี่ชั้นคะ1 2 3 3ชั้นแบบนี้ อย่าซื้อ2ชั้นนะเพราะว่าอาจจะป้องกันจากเชื้อไวรัส ไม่ได้เห็นไหมคะ3ชั้นแบบนี้ของคุณจอยเห็นไหมคะ1 2 3แบบนี้เลย โอเคต่อมา ต่อมาค่ะหน้าต่อมา นอกจากเราสวมใส่หน้ากากแล้วอะไรที่ป้องกันอีกคะลูก ภาพที่หนึ่งเลยภาพที่ครูจอยวงกลมภาพที่หนึ่งนะคะวงกลมสีแดงนี่ใส่เครื่องหมายถูกตรงนี้ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีคนจำนวนมาก สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยอะไรคะด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ต่อมาการรับประทานอาหารต้องใช้ช้อนกลางแล้วก็ทานสุกใหม่ๆปัจจุบันนี้เด็กๆทานอาหารที่ร้านไม่ได้เพราะว่าอันตรายจากโควิดไม่รู้ว่าใครไปทานบ้างใช่ไหมคะอ่ะต่อมาเลย นอกจากการใส่หน้ากากการทานอาหารแล้วการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงและการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอก็จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงอ่ะเมื่อเราแข็งแรงแล้ว เราก็จะมีภูมิต้านทานในการป้องกันโรคอ่ะทบทวนง่ายๆเลย1คือใส่หน้ากาก2คืออะไรคะ1สวมใส่หน้ากาก2คือหลีกเลี่ยงผู้คน 3คือล้างมือ 4คือทานอาหารปรุงสุกใหม่ 5คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและ 6นอนพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งที่สำคัญเลยในการป้องกันไวรัสเนี่ยสำคัญทุกอย่างแต่สำหรับเด็กๆสิ่งที่สำคัญมากๆที่ครูจะอยากจะบอกเด็กๆก็คือการล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่สำคัญเลยแล้วการล้างมือที่สะอาดล่ะคะจะล้างมือยังไงเอ่ยไหนครูใจเคยสอนเด็กๆแล้วนะการล้างมือมีกี่ขั้นตอนคะมีกี่ขั้นตอนคะ มี7ขั้นตอนด้วยกันค่ะการล้างมือมี7ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ก่อนที่ครูจะไปสอนการล้างมือ7ขั้นตอนครูจอยมีเพลงเกี่ยวกับการล้างมือ7ขั้นตอนของเหล่าพี่ๆสัตว์ต่างๆมาให้เด็กๆฟัง เพลงชื่อเพลงว่าโฟมล้างมือฟองๆของคุณเต่าและหมาป่าเอาละไปฟังกันเลย
เพลงโฟมล้างมือฟองๆของเต่าและหมาป่ามาฟังแล้วทำท่าด้วยกัน สวัสดี สวัสดี ฉันชื่อเต่า เดินเขาสามเหลี่ยมสูงๆนั่นไง เจอหมาป่าจะกลิ้งลงมา ฉันจึงรีบ มอเตอร์ไซค์ไปช่วยอย่างไว
ช่วยอย่างไว
ฉันดีใจมาก
เย้ นี่แหละค่ะเป็นท่าง่ายๆเลยสำหรับพี่เต่าและหมาป่าเอามาฝากเด็กๆเดี๋ยวครูจอยจะร้องให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบอ่ะ1 2 3สวัสดีสวัสดีฉันชื่อเต่าฉันชื่อเต่าฉันเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมบนภูเขาสามเหลี่ยมสูงสูงนั่นไงโอ้โหโอ้โห เจอหมาป่าก็กิ้งลงมาก็กิ้งลงมาฉันจึงรีบบึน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 มอเตอร์ไซค์บึนมอเตอร์ไซค์ไปช่วยอย่างไวช่วยอย่างไวคว้าได้แล้วคว้าได้แล้วฉันเก่งไหม ฉันดีใจมากๆเลยมามาหมาป่ามาทานข้าวกันมัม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 ก่อนจะทานต้องล้างมือก่อนต้องเช็ดมือด้วยล้างมือก่อนต้องเช็ดมือด้วยเสร็จแล้วเรามาทานข้าวกันล้างมือสะอาดทุกวันเย้ นี่แหละค่ะสั้นๆง่ายๆเลยครูจอยอยากให้เด็กๆลองไปฟังเพลงนี้แล้วก็ลองร้องตามแล้วก็ล้างมือเหมือนตามที่ครูจอยสอนตกลงไหมคะง่ายนิดเดียวเด็กๆต้องทำได้แน่ๆเลยนี่แหละที่ครูจะเอามาฝากเด็กๆคือวิธีการล้างมือให้สะอาด7ขั้นตอน เด็กๆคนไหนร้องเพลงแล้วล้างมืออยู่ที่บ้านได้แล้วอัดคลิปวิดีโอมาฝากครูจอยด้วยนะเดี๋ยวครูจอยจะดูซิว่าเด็กๆเนี่ย ฟังพี่กระต่ายและพี่หมาป่าพี่เต่าและพี่หมาป่าหรือเปล่านะ เอาละหลังจากที่ครูจอยสอนเด็กๆไปแล้ว ท้ายวันนี้ครูจอยก็มีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆเช่นเคยเลย เกมที่ครูจอยจะฝากเด็กๆวันนี้เป็นเกมที่เกี่ยวกับ เขาบอกว่าคำสั่ง ให้เด็กๆใส่เครื่องหมายวงกลมนี่วงกลมแบบนี้ ภาพที่ปฏิบัติตนถูกต้องในการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และใส่เครื่องหมาย กากบาทภาพที่ปฏิบัติตนไม่ถูกต้องในการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา เอาละภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่ง ทำอะไรคะ เฮ้ยผู้ชายทำอะไรคะ อัดจิ้วเฮ้ย อัดจิ้วเอ้ยเขาเป็นไงเลิก จามหยี เขาจามเขาจามใส่เพื่อนถูกไหมคะปฏิบัติตนถูกไหมคะไม่ถูกต้องกากบาทแบบนี้เลยหยี ต่อมาภาพที่สอง ผู้ชายคนหนึ่งใส่หน้ากาก แล้วทำมือแบบนี้ หยุดนะหยุดนะหยุดนะเธอไม่ได้ใส่หน้ากากเธออย่าเข้ามาหาฉันนะหยุดนะหยุดนะถูกไหมคะถูกไหมเราไม่ใกล้คนที่ไม่ใส่หน้ากากถูกไหมคะ ถูกต้องถ้าถูกใส่เครื่องหมายอะไรลูกวงกลมเย้ต่อมาภาพที่สามเอาละภาพที่สาม เด็กผู้หญิงคนนึงน่ารักมากเลยใส่หน้ากากแล้วก็ยืนล้างมือสวัสดีสวัสดีฉันชื่อเต่าฉันชื่อเต่าฉันเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมบนภูเขาสามเหลี่ยมสูงสูงยังไงโอ้โหโอ้โห เสือหมาป่าก็กิ้งลงมากิ้งลงมาฉันจึงรีบบึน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 มอเตอร์ไซค์บึนมอเตอร์ไซค์ไปช่วยอย่างไวช่วยอย่างไวคว้าได้แล้วคว้าได้แล้วฉันเก่งไหมฉันดีใจมากๆเลยอุ๊ย เด็กผู้หญิงคนนี้ร้องเพลงไปล้างมือไปแสดงว่าปฏิบัติถูกต้องไหมคะถูกต้องไหมคะถูกต้องใส่วงกล ม ต่อมาข้อที่ 4 ค่ะ อุ้ยมี2คน มีลูกศรแบบยืนห่างกันเขาบอกว่าเราต้องห่างกันนะเราต้องห่างกันอย่างน้อย1 เมตรนะ ใส่หน้ากากยืนห่างกัน1 เมตรถูกไหมคะถูกไหมคะถูกต้องใส่วงกลมเย้ ต่อมาข้อที่ 5 ค่ะข้อที่ 5 ค่ะอุ้ยมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งไปในชุมชนเยอะมากหน้ากากใส่ไหมคะใส่หน้ากากไหมหน้ากากก็ไม่ใส่เอาล่ะทีนี้ทำไงเนี่ยไปในชุมชนแออัดแถมยังไม่ใส่หน้ากากอีกปฏิบัติตนถูกไหมคะถูกไหมไม่ถูกต้องหนีไม่อยากเข้าใกล้เลยใส่เครื่องหมายกากบาทลงไปเพราะเขาไม่ถูกต้องต่อมาข้อที่ 6 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วอุ้ย ดูภาพสิคะ มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นไง ผู้ชายยืนอยู่เป็นไงจิ้วจามหมีหน้ากากก็ไม่ใส่แถมยังจามใส่เด็กน้อยดีนะที่เด็กน้อยเนี่ยใส่หน้ากากทำแบบนี้นี่ถูกต้องไหมคะไม่ถูกต้องเลยหยี หน้ากากก็ไม่ใส่แถมยังจามใส่คนอื่นอีกไม่น่ารักเลยใส่เครื่องหมายกากบาทลงไปเลยไม่ถูกต้อง เราต้องใส่หน้ากากสิเราต้องรับผิดชอบต่อสังคมต่อส่วนรวมใช่ไหมคะไหนใครทำถูกหมดบ้างเอ่ยใครทำถูกหมดบ้างคะ เด็กๆลองไปทำที่บ้านนะลองทำแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูอีกหนึ่งรอบนะ นี่แหละค่ะคือการปฏิบัติตัวง่ายๆกับการป้องกันอะไรลูก ป้องกันโค วิด เรียกสั้นๆคือป้องกันโควิดใช่ไหมคะ ต่อมา อุ้ยต่อมา ภาพใครเนี่ย ภาพครูจอยครูจอยสอนหนังสือครูจอยก็ใส่หน้ากากพี่เด็กๆก็ใส่หน้ากากใช่ไหมคะ ใส่หน้ากากป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ล้างมือให้สะอาดสวมใส่หน้ากากอย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้ครูจอยสอนเด็กๆเพียงเท่านี้เด็กๆลองไปทบทวนที่ครูจอยสอนแล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอที่เด็กๆล้างมือ7ขั้นตอนมาให้ครูจอยดูทางไลน์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย